เทครับ ถึงหนึ่ง เอาละ โอเคครับผม ไม่เข้า โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรกครับผม จุงกระครับผม สวัสดี FC แล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พามาดักหนูนะฮะ มาในเหยื่อปูเผาครับผม เผามาเรียบร้อยครับผม นะฮะ แล้วก็เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มมาด้วย มาหยอดครับ ตามที่ FC แนะนำมาครับ ใครที่แนะนำอะไรมาที่ผมพอทำได้ ผมจะทำตามทันทีครับ เพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องหนูฮะ มากับเหล็กครับ 17 อัน ความจริงมี 20 ทำหาย <laughs> ไม่รู้หายไปตรงไหนบ้างครับผม มี 17 อัน ไป เดี๋ยวเราไปใส่เลยครับ มาไกลมากแล้วก็ เพิ่งมาเจอหมายนี้ ลองมาครั้งแรกว่าจะมาดูนั่นแหละ พอดีว่ามีคนนั่งอยู่เลยไม่กล้าเข้ามาดูครับ วันนี้ลองว่าจะไปซ้ำไอ้หมายที่ได้ตัวใหญ่แต่ลองขี่มานี่ดู เกือบจะกลับแล้ว หาตั้งนานไม่เจอพี่น้อง พอดีมาเจอตรงนี้ รอยเขาตัดเนี่ย ตัดข้างหน้าแล้วเห็นมีรูหนู แล้วก็มีรอยกัด พอเดินไปฝั่งนู้น โอ้โห รอยขุดใหม่ๆเพียบเลยครับผม ตรงนี้ด้วยฮะ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับผม ไป รอยกัดหญ้าครับ ดูครับ สดๆใหม่ๆเลยครับ ไม่รู้ตัวใหญ่แค่ไหนนะ นี่ครับ รอยสดๆใหม่ๆเลย รอยกัดหญ้าครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับผม มีรอยกัดหญ้าครับ เดี๋ยวจะวางครับ วางตรงนี้ เอาละครับผม เรียบร้อยฮะ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ เอาละ นิดนึงครับผม พอได้หอมครับ เอาละ โอเค เรียบร้อยครับผม มีซากปูด้วยพี่น้องข้างในครับ เอาละ แต่งให้เรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ ถึงหนึ่ง เอาละ โอเคครับผม เรียบร้อย ใส่เสร็จแล้วครับผม ได้ 15 อัน เหลือ 2 อันครับ ได้แค่นั้นจริงๆ แต่ว่าจะไปอีกที่หนึ่งไกลมากครับผม เจออยู่รูนึงครับผม เดี๋ยวจะไปใส่ ยังทันอยู่ โห ตอนนี้เหงื่อท่วมตัวแล้วครับ เหนื่อยมาก เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผม ขออนุญาตไปใส่นั่นก่อนนะ จะได้ไม่เสียเวลา ไปครับผม เจอตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม มาลุ้นกันครับว่าเหยื่อปู จะหมานแค่ไหนครับผมใส่เหยื่อมัน ไว้อันหนึ่งนะครับผม พอดีเหยื่อปูมันหมดแล้วมันไม่พอนะครับ คือมันแตกมันกรอบง่ายอ่ะ ผมไม่รู้จะทำยังไง ใส่เหยื่อปูนะเพื่อนๆทำยังไงครับ มันใส่แล้วมันแตกอ่ะมันก็หลุดกระดองมันก็นี่ ทำไงฮะ เดี๋ยวไปดูครับว่าจะหมานไหม ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ยาวถึงนู่น ดงหนูมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย จุดนี้จุดเดียวเลยครับเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ ที่อื่นไปหาแล้วไม่เจอ ไปครับ ขอให้มันหมาน อันแรก เข้าปึ๊บ โอ้โหไม่เข้าครับมดขึ้นเต็มเลย โอ้โห มดเต็มเลยครับผม ทำไม่ได้ผลยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเหยื่อมันมาแก้มือนะครับ อันนี้ใส่สองอันเนี่ยดูเป็นยังไงครับ อุ้ยไม่เข้าเลยพี่น้อง อุ้ยมีรอยกัดแต่ไม่เข้าครับ รอยกัดหรือรอยหญ้าก็ตัดดูแต่มันเหมือนรอยกัดเลยนะเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยอันนี้ไม่เข้าครับ ข้างบนก็ไม่เข้า แทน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  แทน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  มัดไว้มั้งไหม จุดที่มัดไว้จุดที่มัดไว้ ตัวนี้ไม่มีเหรอ ไม่มี นี่จุดที่มัดไว้ตรงนี้ วับหนูไม่เข้าครับ อันนี้เป็นทางเดินครับผม ใส่ไว้ครับ ไม่เข้าครับ อย่างอันนี้มดไม่ขึ้นนะตะกี้เนี่ย มดไม่ขึ้นนี่ล่ะ โอ้อันนี้ก็ไม่เข้าอีกแล้วพี่น้อง ขุดรอยขุดใหม่ๆเลยครับ โอ้ยไม่เข้าครับผม เสียใจแท้เด้ ยังครับแต้มไรยังไม่มาครับ นี่ล่ะ โอ้โหไม่ทำงานครับผม ไม่เข้าเลยครับ เหยื่อปู ขุดใหม่ๆน่าจะยังอยู่นะทำไมไม่เข้าครับ มดก็ไม่ขึ้นครับผม แต่ไม่เข้าครับ เอาแล้วเอาแล้วแต้มแรกยังไม่มาเลยครับ แต้มแรกอันนี้โอ้โหนี่ก็ไม่เข้าครับโอ้ยขุดใหม่ๆเลย ขุดใหม่ๆเลย ยังสวนแต้มอยู่ครับ ยังไม่มาเลยนะโอ้มีหนูมีตัว แต่ผลงานยังไม่มีครับ ตรงนี้ได้ใส่ไหม ตรงนี้ไม่ได้ใส่ อันนี้ก็ไม่เข้าครับ ว้า อันนี้แหละอันนี้ก็ไม่เข้าครับ ไม่มีไหนเข้าเลยครับ โอ้นี่ อันนี้เหยื่อมันไม่เข้าโอ้ มาแล้วครับแต้มแรกครับผม โอ้ หนูครัว โอ้โห ทีเด็ดเหยื่อปูครับ ได้ลูกมันตัวเล็กเข้าก่อนครับ โอ้โห ตัวใหญ่ไม่เข้าครับ หนูมันเริ่มเลยไม่เข้า มาเข้าตัวเล็กอันนี้ล่ะ อันนี้ไม่เข้าครับ เมื่อวานตรงนี้ไม่มีฮะนี่ เนี่ยตรงนี้ไม่มีนะเมื่อวานเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมมาซ้ำเดี๋ยวเย็นนี้มาซ้ำใหม่ครับเอาเหยื่อมันสำปะหลังครับ มาซ้ำครับผม อ๋อโอเคโอเค แล้วเหยื่อมันมาซ้ำครับดูรอยเขากัดปู แต่ไม่กินปูครับไม่เข้าปูแล้วเหยื่อมันมาซ้ำครับ เหยื่อมันผสมน้ำยาปรับผ้านุ่ม ฝั่งนี้ครับผม ดูว่าวันนี้จะมี ขุดเพิ่มไหมอันนี้แหละทำงานไหมเจ๊กไม่ทำงานครับ รอยเท้าเห็นชัด แต่ไม่เข้าครับผม อันนี้ก็ไม่เข้าครับ ไม่เข้าไม่เข้า ยังไม่หมดนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูอีกอันนึง ที่ใส่ไว้ครับ ไกลมากเลย ไปดูครับว่าจะหมานไหม มันเป็นรู รูนึงไม่รู้หนูยังอยู่หรือเปล่านะครับ ผมก็ใส่ไว้ <laughs> ไปลุ้นกัน อาจจะหมานรูนั้นก็ได้นะครับผม ไป ส่วนอันนี้เดี๋ยวเย็นนี้มาซ้ำครับผม มาเหยื่อใหม่ เหยื่อมันสำปะหลังนี่แหละนะฮะ ไป เหยื่อปูมันอาจจะหากินได้มั้ง มันเลยเบื่อ มันเลยไม่กินนะครับ มันเลยไม่ได้รู้สึกคลั่งไคล้อะไรนะครับ เข้าแค่ตัวเดียวนะครับผม ไป ไปดูกัน เอาละครับผม หนึ่งแต้มอีกแล้วครับผม แต้มแบบนี้อีกแล้วครับ โอ้ย ลูกหนูท้องขาวครับ โอ้ ตาย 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 ครับ ได้ลูกมัน ตัวใหญ่ไม่เข้าครับ เดี๋ยววันนี้จะไปซ้ำนะครับผม แล้วก็ว่าเดี๋ยวจะทำลวดเล็กๆ ไว้ไปใส่ด้วยสัก 10 อันครับผม นะฮะ เพิ่มความหมานเข้าไปนะฮะ วันนี้ไม่หมาน ไม่เข้า ปูมันน่าจะอิ่มแล้วมั้ง มันมีแต่รอยกินปูครับ รอยปูเพียบเลยนะครับ คงจะเบื่อแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเอามันใส่เข้าไปครับ ไอ้มันที่ผมใส่ไว้น่ะ มันเป็นมันเก่าครับผม ทริปจากทริปที่แล้วที่มันเหลือในกระเป๋า มันหล่นในกระเป๋า ผมก็เอาไปใส่ แล้วก็เทน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวก็มาว่ากันตอนคลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผม วันนี้ว่างอาจจะไปหาปลาไหลครับ หรือถ้าเกิดยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม นะฮะ ขอบคุณทุกๆ ยอดวิว ทุกยอดแชร์ครับผม โอ้ย นะฮะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ